ไปดูสถานการณ์ใหญ่ระดับโลกกันต่อเลยนะครับสถานการณ์ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลตอนนี้โอ้โหต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับ
ค่ะ
การโจมตีกันไปโจมตีกันมาล่าสุดเนี่ยสถานทูตไทยที่กรุงเทลอาวีฟต้องประกาศปิดทำการ2วัน ส่วนราคาน้ำมันในตลาดโลกก็พุ่งเป็นสถิติสูงสุดในรอบ3ปีนี่คือภาพเหตุการณ์ช่วงสายของวันนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับทั้งในเมืองไฮฟากรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลถูกโจมตีด้วยมิสไซล์หรือว่าขีปนาวุธรวมถึงโดรนอีกหลายสิบลำจากอิหร่านซึ่งอิหร่านอ้างว่าสามารถทะลุทะลวงเจาะผ่านระบบไอรอนโดมหรือระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้นะครับนี่ฮะ ตอนนี้เยอะเลยนะครับนี่เป็นการตอบโต้ระลอกล่าสุดของอิหร่าน หลังจากก่อนหน้านี้ไม่นานอิหร่านเพิ่งถูกอิสราเอลโจมตีห้องสมุดในกรุงเตหะรานเมืองหลวงรวมไปถึงการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันในอิหร่านอีก2แห่งจนเกิดไฟลุกท่วมเสียหายอย่างหนัก แล้วถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ มีนายพลของอิหร่านเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่อิสราเอลโจมตีเลยนะครับและการตอบโต้กันระลอกใหม่ล่าสุดทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่าย ทางการอิหร่านก็ออกมายอมรับว่าหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของกองทัพถูกสังหารจากเหตุการณ์นี้ ทำให้ล่าสุดครับสถานทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟประกาศปิดทำการ2วันย้ำให้คนไทยในอิสราเอลอยู่ใกล้ที่หลบภัยเพื่อสามารถเข้าที่กำบังได้ทันทีหากได้ยินเสียงสัญญาณไซเรนหรือการแจ้งเตือนและรอจนกว่าได้รับการแจ้งให้ออกจากที่หลบภัยนะครับ ส่วนที่ประเทศอิหร่านสถานทูตไทยในกรุงเตหะรานประกาศเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับคนไทยในจังหวัดมาซานดารานพร้อมให้คนไทยเข้าพักได้ทันทีและเตือนให้คนไทยหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงรวมถึงเขตทหารและสถานที่ที่คนพลุกพล่านนะครับ คุณผู้ชมครับการที่อิสราเอลเปิดฉากโจมตีโครงสร้างพลังงานของอิหร่านไม่ว่าจะเป็นคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันโรงงานนิวเคลียร์ ทำให้การผลิตน้ำมันเกิดการหยุดชะงักนะครับแล้วอิหร่านเนี่ยปัจจุบันส่งออกน้ำมันดิบวันวันหนึ่งเนี่ยหลายล้านบาร์เรลนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นทำให้ราคาน้ำมันดิบโลกพุ่งสูงสุดในรอบ3ปีนับตั้งแต่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนในปี 65 ผู้เชี่ยวชาญหลายคนคาดว่าราคาน้ำมันดิบอาจจะพุ่งทะลุ100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลได้ หลังจากล่าสุดตัวเลขพุ่งไปเกือบ80 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลแล้วนะครับและมีคำเตือน ว่าถ้าอิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุสซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันจริงๆก็ยิ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันและต้นทุนสินค้าทั่วโลกพุ่งสูงขึ้นเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้โอ้โหถือว่าค่อนข้างที่จะปั่นป่วนมากๆนะอิหร่านกับอิสราเอล และยังไม่พอต้องจับตาด้วยว่าสหรัฐมีส่วนเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐเขาออกมาปฏิเสธนะเขาบอกเขาไม่เกี่ยวนะเหตุการณ์โจมตีกันของอิสราเอลอิหร่านเขาไม่เกี่ยวแหมแต่จะเชื่อไหมเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยพอนอกจากในเรื่องของการเมืองความมั่นคงเศรษฐกิจมันก็จะได้รับผลกระทบกันไปทั่วโลกด้วยนะคะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ